<coughs> ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย แล้วก็ เอ่อคลิปนี้ค่อนข้างเสียงดังนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อมันจะมีบางช่วงที่เบาบ้างดังบ้างก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็เอ่อส่วนใหญ่จะเป็นดังแหละเพราะฉะนั้นลดเสียงกันด้วยนะครับลดเสียงกันนิดนึงนะครับเพราะอาจจะดังเกินไปอาจจะทำให้แก้วหูของท่านแล้วก็ขี้หูเต้นระบำกันได้นะครับ ก็ ถ้าลดแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับผม
มึงใครเนี่ยไม่ใช่หนึ่งนี่มึงออกไปไกลๆดิ
ผมลีออนบวก
ตัวประกอบ
เอ๊ะกูจะได้อะไรนะ ผมคือคาออน คือการเอานีออน เอ๊ะนีออนพ่อมือลีออน กับคาร์ลอสมาบวกกัน
ไปดีกว่าที่กูไม่ฟังมุกมึงอะ
<laughs> สวัสดีครับผมคิโรเองนะครับ ซึ่งคลิปนี้เรา มาเล่นกับน้องไต้โคโดโมซึ่งเสียงแม่งดังมากเสียงไมค์มึงอะน้อง
<laughs> ขอโทษครับสุดหล่อ
โหสุดหล่อเดินไม่รอเลยอ่ะ
ไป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  ผมสุดสวยเรียกผมสุดสวยสิ
สวัสดีค่ะสวยสุดสวยมาดิ
ผมเป็นตัวผู้หญิงอ่านี่เรียกเกย์นะ
อืมอันเนี้ยเกย์เพียบเลย
อ๋อสวัสดีครับผมเกย์
เออกระสุนหมดเออไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ว่าไม่ใช่ละ
มันเยอะมากมันเยอะมากเฮ้ยเจอน้องบอสด้วยน้องบอสเสื้อใช่เลยอ่ะ นี่ดูน้องบอสดูน้องบอสอ้าวอ้าวน้องบอสหาย
อ่ะเอาไหนเอาไหนเอาไหน
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อ่าคลิปนี้ไม่รู้จะได้ลงเมื่อไหร่นะฮะอาจจะดองอยู่ในเครื่องเหมือนเดิมนะฮะ
อ่านี่ทุกคนฟังนะนี่ดูทุกคนวะ ไม่ได้เรียกไม่ว่างนะอันนี้เรียกไม่ทำนะ เอ้ย
เปิดก่อนได้เปรียบแม่ยอมสอนไว้
เปิดก่อนได้ปูดเปิดก่อนได้ปูดเปิดก่อนได้เจ็บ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 เออได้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 จูดเลย
ทำไมรู้สึกว่าเจ็ดร้อยกว่านะที่เขาให้มามันจะใกล้หมดแล้ววะ
ไม่หมดหรอกครับ อย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งเจียใส่
สเต็ปวาโลดิ โอ้โหเรียงกันเป็นเข้าแถวต่อไอ้นี่เลย
เฮ้ยเหี้ย โอ้ผมโดนอืมจะกลัวปืนฟาดนี่นี่ตายนี่
อืมแล้วจะเข้าไปทำไมล่ะเนี่ย เปิดประตูเปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้ครับไม่มีมือครับไม่ใช่วัยรุ่นมีนิ้วครับเปิดไม่ได้ครับเป็นวัยรุ่นเลโก้ เกมนี้มันไม่มีเล็งอะครับผมขัดใจมากเลยนี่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 ตาย น่ะแล้วก็ไปเปิดมันมาน่ะดูดีครับนิสัยอย่างนี้นะ ชามเพื่อนตายหมดนะคนอย่างเงี้ยอยู่ด้วยไม่ได้
เฮ้ยถ้าเราใช้มีดมันจะตายไวกว่าปะวะ
ก็อยากเสียเลือดไหมล่ะ
เอ้ย ซอมบี้เล็บยาวเหรอวะ
มือยาวอะมือยาวมันเป็นเบส
แม่งหาเงินคืนมึงยังโจมตีโดนอีกที่กูกดคลิกขวามึงไม่โดน อืม กูไม่อยู่แล้ว กูไม่อยู่แล้ว กูไม่อยู่แล้ว
มีหัวให้เล็งก็เล็งหัวเลยหนุ่ม
ก็เลงนะ
ก็ไม่แม่นนะ
ทำไมตรงนี้มันเหมือนใน
ดูทรง
Resident Evil ภาคสามภาคสองเลยวะ
Resident Evil Resident Evil ช่วยกูด้วย Resident Evil <coughs>
กูว่ามันควรมีคนนึงเล่นไอ้นี่ เล่นมีดเอาไว้ช่วยไอ้นี่ ช่วยคนเขาเรียกอะไร
ตัวแท้งอ่ะ
เออ โอ้ย ข้างหน้ามึงมีระเบิดให้กูไหมเนี่ย มา มาสำรวจทางนี้หน่อย
มีเลื่อนให้ด้วยนะ มีอะไรให้นะ
เฮ้ย ข้างบนมีของ
มาข้างล่างด้วยดิมีของเหมือนกันครับ
ข้างข้างบนเอ้ย ข้างบนมีระเบิดแตง
เอ้ยข้างล่างมีของเหมือนกันข้างล่างมียาเนี่ยมาเอายาไหม
อันนี้ก็ยา เอ้ย มีน้ำด้วย โกกาโกลา
มีพันขาด้วยนี่พันขาโคตรเท่โคตรหล่อ
มีระเบิดด้วย มีระเบิดไฟ ระเบิดแฟลช หรือเปล่าวะแล้วก็ระเบิดควัน
ไหนครับขอดูหน่อยครับสุดหล่อ
กูไม่แน่ใจว่านี่ระเบิดไฟระเบิด
นานๆเดี๋ยวพี่ดู เดี๋ยวพี่ดูเองครับเดี๋ยวดูพี่เดี๋ยวพี่ดูเองครับพี่เล่น Resident Evil บ่อยครับ
นะ
อันนี้ไปบอมแฟดกันเชียวละ
มันคืออะไรกูไม่เก็ต
เอา flashbang มันแฟดใส่ตาซอมบี้อ่ะ
อันนี้ระเบิดไฟแน่ๆ แต่เนี่ยกูไม่รู้ว่าคืออะไร
เราหยิบเราหยิบอ่าเราหยิบระเบิดไฟไปเผากัน แล้วแต่ที่เหลือเราค่อยเอาเฮ้ย
เอ้ย ยาเพิ่ม เพิ่มพลัง ซุปเปอร์ไซย่า หน้าเหลืองเล
เฮ้ย
ย หน้าเหลืองเลย
หันหน้ามาดิหันหน้ามาดิหันหน้ามาดิ
หน้ามันเป็นยังไงวะ เฮ้ย มันกินแล้วเพิ่ม speed
ไปไปเดี๋ยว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 เผาเดี๋ยวเผาโลกไปนี้กัน I let the world burn
อ่ะเราหมดยา เสียดายของมาเดี๋ยวลงไปใช้ยาให้หมดก่อน
ฮะเอาโห พี่
โอเค กูเข้าใจแล้วทำไมเขาให้ระเบิดมา
เดี๋ยวระระเบิดอยู่ได้เรื่อยๆเลยเหรอใช่ไหมปะครับ
มันตามไปตัวนึง กินโค้กปุ๊บ
อื ม
มีพลัง
อืม
ในฮันน่ามาดีดิ โอ้ยเดินไม่รอเลย
เดินช้าเดินช้าครับ เฮ้ย ammo ammo นี่นี่เจอกระสุนนี่นี่ตามหมด
มีพลังซุปเปอร์ไซย่า แอมโม เก็บได้ปะ เก็บได้
เก็บได้
ทำไมเขาให้กระสุนเยอะจังวะ
จะมีไว้ใช้ไง
แต่แต่บรรยากาศเกมมันเล่นมากเลยนะเว้ย แต่แบบเกมมัน
โอ้ย
เหลี่ยมอะ
โอ้ตกใจหมดเลยครับโอ้โหไปแล้วเนี่ยไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
โอ้ยเยอะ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  โอ้ยตายเรียบตายเรียบ
ตายก็แย่แล้วมันแฟดยิงมาดิพี่
อ้าวกดใช้แบนเนตทำไมอ้า
<laughs> มาแล้วเดี๋ยวแล้ว
โอ้ยปุ่มขัดใจชิบหายเลย
มันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยอะไรแดงๆอ่ะ
คิดว่าอะไรจะเดินเข้าไปทำไมเล่า
เฮ้ยมาอีกมาอีกฝูงมาอีกฝูงนี่ตูม
เอ้ยระเบิดโคตรมีประโยชน์
เฮ้ยมาเลยตัวนี้ค่ะ
ระเบิดไอ้เหี้ยนั่นโคตรมีประโยชน์อะไอ้ที่กูถามมึงว่ามันคืออะไรอะ มันล่อ
ไปบอมมันมีเสียงด้วยไงมันล่อ
มันล่อแล้วก็ระเบิด โคตรมีประโยชน์โอ้ย
เฮ้ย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  jump scare
เอ้ย
best jump scare ever
การที่คุณพี่ทำอย่างนี้คุณ คุณพี่ไม่กลัวกระผมหัวใจวายบ้างหรือครับ
อ๋อกลายเป็น <laughs> กลายเป็นชาวอยุธยามาละ
<laughs> เห็นเต็ม ติ๊กต็อก เลยอะ
แล้ว Molotov กูฮะ
วิ่งแตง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 
ฟาดมันดิฟาดมันดิกูอะไรฟาดมันดิฟาดมันดิ วิ่งอะไรวิ่งอะไรเราต้องนัวต้องนัวแล้วต้องนัวแล้ว เราคือ zombie slayer goblin slayer goblin slayer นี่ goblin slayer goblin slayer ช่วยกูด้วยดิฮัลโหล
ก็ไหวนี่
จะเรียกว่า goblin slayer
โอ้ย
แล้วทำไม Molotov มาอยู่ช่องห้ากูแล้วมันหาย
เอาแล้วกูขาสั้นเหรอ
มันกดย่องอ่ะ
เออชิบหายแล้วแตงแตงแตงวิ่งแตงแตงข้างหลังมีแตง
มันเยอะ
ก็ไม่เยอะหรอกพูดอย่างนั้นแหละ
แล้วกลัวไหมอ่ะ เออ กูไม่ใช่ละ กูไม่ใช่ละ กูไม่ใช่ละกูไม่ใช่ละกูไม่ใช่ละ
โอ้ยเหี้ยข้างหน้าก็มี
เฮ้ยซอมบี้เคนโด เฮ้ยซอมบี้เคนโดเฮ้ยซอมบี้เคนโดเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้เคนโดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้เคนโดเฮ้ยเคนโดสวัสดีครับพี่เราเพื่อนกันเอ้ย เคนโดเราเพื่อนกันไหมอ่ะ เทพสุกรสุดหล่อเหรอ เฮ้ยอืมอืมตัวหลุดนั่นเหรอ โอ้มาช่วยกันยิงเลยครับหนุ่ม ผมโดนกัดเลยเนี่ยสองจึกนั่นแหละตายแล้ว นี่ห้องน้ำชาย ไม่ไม่มีอะไรให้รู้เลยวะ อืมก็มีประเด็นเนี่ย
เฮ้ย shotgun
ไหน
ไอ้ shotgun
พูดคำหยาบนะไม่ดีนะอันเนี้ย
ขอโทษครับ
โคตรเกย์เสียงอ่ะ
อ้าวแล้วแล้วปืนพกกูหายกูเผลอหยิบมีดอ้าว
นี่
เอ้ย
นี่
โอ้โห
<laughs> โอ้นี่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะใช้ยา
เฮ้ย shotgun ดีกว่าเยอะ ปืนหลักเป็น shotgun Uzi มันมึงเอา Uzi ไปไหม
อ่ากูหยิบมาละ อ่ะ
เฮ้ย
แตก คือพี่ให้ของมาทำไมอ่ะ
โอ้ โอ้
พี่ให้ของมาหลอกลวงผมเหรอผมยังไม่ได้หยิบอะไรเลย
ผ่านแล้วฮะ
ขี้โมง พี่แม่งโคตรเกย์
อีโมแย่แล้ว
แย่มาก
เอ้ยมันต่อเลยว่ะ
เฮ้ยต่อเลยวะ นี่ไงปืนพกแต่ใช้ไม่ได้อ้าวแล้วของของ
แล้วเราเก็บของไม่ทัน
อ้าวอ๋อจริงๆเขายังไม่ให้เราเปิดหรือเปล่าวะ
เอ้าขอโทษ
แล้วของมันหายหมดเลยในตัว ยาระเบิดโอ้ยเสียดาย ระเบิดหายหมดเลย อันนี้นี่นี่มีน้ำ มีน้ำแล้วก็เอาเอาน้ำไปก็ได้กูเอานี่ แล้วมึงจะเอานี้อันเนี้ย
ดูเหมือนเขาจะเสียใจอย่างมากนะครับ เปิดได้เหรอ
ต้องไปทางอื่นเลยวะ
อ๋อนี่เปิดไม่ได้
เสียงใครขำ
มีประเด็นเหมือนจะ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 เป็นประเด็นเหมือนจะมีประเด็นเหมือนจะมีประเด็นเหมือนจะมีประเด็น
โอ้ยกูแหลกกูแหลกกูแหลก
เหมือนจะมี <laughs> โอ้ยโอ้ยเหมือนจะมีประเด็น
กูนึกถึงไอ้เนี่ยไอ้กูไม่รู้มึงเคยเห็นหรือเปล่าที่เขาเล่นวาโลอ่ะแล้วเนี่ย กูจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรเป็นพูดประมาณว่าไอ้นิวกูแหลกไอ้นิวกูแหลกไอ้นิว ไอ้นิวของกูจะระเบิดแล้วเฮ้ยพอ
ไอ้นิวกูแรกไอ้นิวไอ้นิวกูแรกไอ้นิว เฮ้ยเฮ้ย
กูจะเป็นนักซามูไร ซามูไรไอ้เหี้ย สู้กูเหรอ มึงมาดิกูไม่กลัวหรอกซอมบงซอมบี้อะไรปัญญาอ่อนมึงก็แค่เด็กเบียวแค่นั้นแหละ
เนี่ย เนี่ยดู <laughs> ดูนะทุกคนเนี่ยเนี่ย
กูจะเบียวซามูไรให้ดูไอ้เหี้ย
น้องน้องเน่ที่นับถือทั้งหลาย <laughs> ที่จริงเป็นอย่างเงี้ย
เก็บกดครูไอเอสมานานแล้ว
<laughs> เกี่ยวอะไรกับแฟน
<coughs> โอเคครับ ทุกคนอย่าเพิ่งโวยผมนะ ถึงผมจะหยุดคลิปไว้ทุกคนเห็นข้างหน้านั้นไหมครับสีขาวนั่นน่ะใช่นั่นแหละที่ไม่ใช่ไฟนะ ซึ่งน้องเน่นะครับ หรือคิโร่นะครับ จะเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดในอีกสาม สอง และหนึ่งไปรับชมกันต่อครับผม
โอ้ยโอ้ยอ่า ไอ้แตงช่วยกูด้วยไอ้แตงไอ้แตงกูโดนตัวเหี้ยเฮ้ยไม่ตลกไม่ตลกไม่
ไอ้ควาย <laughs> มึงก็คานออกมาดิ
คานไม่ได้คานไม่ได้กูคานไม่ได้กูขยับไม่ได้เลย
โอ๊ย ไอ้โง่ไอ้แพนกวิน
ไอ้เหี้ยโอเคเราสู้เจียงตายแบบบางระจันแล้วนะฮะเราจะไม่ทำอย่างนั้นอีกแล้ว เป็นสิ่งที่ไม่ควรนะฮะคุณผู้ชมอย่าทำตามอย่าทำตาม ไม่ควรนะครับการที่คุณเบียวซามูไรจะทำให้เพื่อนคุณเดือดร้อนได้นะครับ ไม่ใช่แค่เพื่อนคุณคุณอาจจะเดือดร้อนด้วยเช่นกันนะครับ การนี้คือคติคำสอนจากผมคิโร่เองนะครับ
กูจะชอบอ่ะ
เฮ้ยเป็นซุปเปอร์ไซย่า เอาหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ตัวเหี้ย
ไอตัวเชี่ยนั่นแหละที่มันเอ้ยบนบนบนแตงบนแตง
วู้วู้วู้ วู้ โอ้
อ้าว อ้าวพี่ชาย อ้าว
อะไร อะไร
พี่ชาย ไงงั้นวะ อ้าวแล้วตัวเชี่ยนั่นมันหายไปไหนแล้ววะ
มึงควร มึงควรเห็นท่าตายกู
กูยังไม่รู้เลยศพมึงอยู่ไหน
กูตกมา กูตกโลกอ่ะ ช่วยกูด้วย
ไอ้เหี้ยมันยังไม่ตาย มันขี้โกงเบเบ้
หวาไปเลยว่ะฮึบ ดูฟังเสียงนิ้ว ช่วยด้วยครับพี่ช่วยด้วยพี่
เอาเลยเหรอ
ช่วยด้วยพี่ กูโชบแม่งโชบแม่งหมด ชาวบ้านมาหาจันเขาสู้สุดตัวตายเลยเฮ้ยกูวันนี้ไม่ใช่เน่ช่วยกูด้วยเน่เออ เอาระเบิดไปแดกไอ้สัตว์ มันไม่ไประเบิดระเบิดระเบิด
โอ้ยตัวแก๊ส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 
มันไม่หาไม่ระเบิด ในตุ้มตุ้มเน่นะตุ้มตุ้มละอืมตุ้มเลย จะล่อนะมีอะไรกูหิวอยู่ เอ๊ะ
ไอ้เหี้ยตัวแก๊สแม่งขี้โกงชิบหายเลย
กูไปหยิบของไว้ก่อนหมดละ
ตายยาก
เอาไปบอส
อ่ะแล้วก็ไอ้พวกตัวเมื่อกี้มันไม่อ่าพวกเสียงรอไม่ส่งผลกระทบด้วย
บอสมันไม่ส่งผลมินิบอส มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเฮ้ยเลือดสำรอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันดึงกูไอ้เหี้ยมึงเป็นมึงเป็นแก๊สเหรอ ฮะ
มันทำอะไรมึงวะ
มันมันเอ่อเอ่อมันเหมือนสภาพตอนมึงเล่น Resident Evil สามแล้วมึงไป ฉากที่หนูจิวโดน ตอนที่จะเข้าไปในรังพวกแมลงอ่ะ
เออมันทำอะไรมึงมันแพร่มันยัด ยัดแมงสาบใส่คอมึงอะ
มัน เอาสิ่งที่ออกมาจากปากมันมารัดคอกู
โอ้ยปรสิต ช่วยผมด้วยพี่ได้เวลาเป็นกระบองเหล็กแล้ว
มา เอาดิ พระเจ้าเรียกโอ้ยเอ้ยอะไรวะนั่นน่ะ
นู่นท้ามันนู่น
มาดิพระเจ้าเรียกเออโอเคตอนนี้กูสบาย
มีพระเจ้าเรียก
พระเจ้าเรียกแล้วกูสู้สุดตัวตาย มาชาวบ้านมาละจันแล้วก่อนไปพระเจ้าเรียก มึงมามึงมาให้หมดมึงมีเฮียอะไรมึงมาให้หมดเลยน้อง
เฮ้ยของไอ้ป่ะ เนี่ยมึงกินบัฟมึงกินบัฟดิไอ้ควาย
อ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อน เก็บเก็บตัวนี้ก่อนเก็บตัวนี้ก่อน
ตัวนี้โหดนะเว้ย ตายแล้ว เอางี้มานี่มานี่มานี่นี่เดี๋ยวเตรียมของมาเตรียมของมานี่มานี่ เราเอาอะไรไปดีวะโอ้โห เฮ้ยเหี้ย โอ้โหโอ้
อย่าเข้าไปใกล้มันดิ
กูมันระเบิดเลยมันระยะมันขี้โม้มากมันโดนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
หลังหลังหลัง
กูการอยู่เฮ้ยนั่นมันแวมไพร์
โอ้โหหัวใจเต้นตึกตักตักอุ้ยเขินมากเลยค่ะ
หิวหิว <laughs> หิวไม่มีหิวด้วย
ไม่มีฮิว
นี่วิตามินนี่วิตามินวิตามินเห็นวิตามินไหม วิตามินเป็นเลือดเลือดเลือด แม่ กูไม่อยากให้มึงตอนนี้ <laughs> มึงทำระเบิดทำไม
กูกดผิดกูกดกูโดนดึงโอ้
โอเคกูกลายเป็น <laughs> หางอะไร อย่ามายุ่งกับกู <laughs> ปล่อยกูไป มันรัดคอกู มันรัดคอกู ช่วยกูด้วย
เราจะช่วยโลกนี้ไว้ แตงยอมแพ้เหอะ พระเจ้าเรียกกูแล้วด้วย
กูอยู่ไหนวะเนี่ย มันแดกคอกู
โอเคพอเลิกไปกลับบ้านนอน
อ้าว
ครับทุกคน อย่าเพิ่งไปไหนนะ ฟังผมก่อน คลิปนี้นะครับ หรือการเล่นแบบนี้นะครับ จะออกมาเป็น อี พี สอง ต่อแน่นอนครับผม ก็อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้ แต่ว่าจะมีแน่นอนนะครับ ก็ผมนะครับกับน้องแตงนะครับ เราจะมาแก้แค้นในแมปนี้กันนะครับผมบอกเลยว่า อี พี สอง เนี่ยอ่าลิงเริ่มเรียนรู้แล้วนะครับผมจะอาจจะไม่ได้เหมือนอันนี้นะครับ อี พี สอง เริ่มเรียนรู้แล้ว หรืออาจจะมี อี พี สามออกมาอีกทีหนึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ประมาณท้ายๆ อี พี สอง กับ อี พี สาม เนี่ยลิงเริ่มเรียนรู้แล้ว เริ่มเล่นเป็นนะครับผมก็ ไม่มีอะไรมากครับผมก็อยากจะมาบอกว่าคลิปอันแบบตัวเนี้ยอาจจะมี อี พี สอง อี พี สาม ออกมาแน่นอน ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผมก็ เอ่ออาจจะไม่ได้ตัดเยอะแยะอะไรมากนะครับผมดูสนุกสนุกนะครับ เดี๋ยว อี พี สอง อี พี สาม เนี่ยจะเริ่มจริงจังขึ้นแล้ว ก็คลิปนี้ก็ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ